ย
ที่หมดแชร์กันนะเมื่อกี้
เออ อย่าอย่าหาทำนะ
บอกมึงแล้วว่าจะเล่น
คนนึง
เพื่อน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 เรายังไม่เกิดเยอะเลยพี่
อยู่ฝั่งนู้นนะพี่แพทเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไปเก็บมาหมดแล้ว
เหลือคนเดียวอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไปเก็บมาหมดแล้ว
อะไรครับจุ้ยว่าที่เดิม
มามามาลองมามาลองมาคุยกันหน่อยครับคุยกันมาลองกันหน่อยมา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  มาลองมาคุยกันหน่อยให้มันรู้เรื่องหน่อยครับไม่ไม่ไม่เอาแบบนี้ เมื่อกี้เพื่อนเราตายไวมากแล้วก็ไม่ค่อยอุ้มเพื่อนเท่าไหร่เลยพอหันมาอีกทีเพื่อนหายหมดแล้ว โฟกัสโฟกัสโฟกัส
มามามา มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกมามาเดี๋ยวผมบอกเล่นเล่นแบบใหม่ดีกว่าไม่เอาไม่เอาแบบนี้ละเอาเอานี่ดีกว่าเอาเอาเอาเข้าเป็นเป็นแผงดีกว่าเป็นแผงแบบเป็นแบบว่าเป็นแผงแบบว่าไม่แยกอ่ะ ไม่ไม่ต้องเข้าคนเดียวละเข้าเข้าเป็นแผงเลยเอาแบบว่าถ้าถ้าจะเข้าเป็นกลุ่มเอาแค่อยู่หลังเพื่อนแค่คนเดียวพอไม่ไม่ไม่แล้วก็ไม่ไล่ตีหลังไม่ไล่ตีหลังเพื่อนนะไม่ไม่ไล่ตีหลังเพื่อนแล้วก็ไม่ไล่แทงหลังเพื่อนนะเอาชัวร์นะเอาแทงชัวร์ เข้าใจไหมคือแบบว่าเข้าเป็นแผงเป็นแผงแบบว่ากระดานเดียวอ่ะ
ถ้าเพื่อนแผงหน้าตายก็เอาเพื่อนถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็
ประมาณนั้นนะได้รู้เรื่อง
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมบอก
ก็คือตอนเนี้ยเพื่อนอะ ไม่ค่อยฟังวอเพราะว่าหนึ่งคือมีคนสั่งหลายคน
อ่า
สองคือ เวลาสั่งซ้ายอ่ะก็จะวิ่งมีคนวิ่งขวาคนหนึ่งถึงสามคน เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยทำให้เป็นทีมให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปแผนอื่นทำให้เป็นทีมให้ได้ก่อน
มามาเดี๋ยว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 ผมผมจะบอกว่าใครใครใครเป็นคนสั่งไฟนะผมขออีกทีได้ไหม
พี่จุ้ยพี่จุ้ยพี่
ผมครับผมครับ
จุ้ยจุ้ยเป็นคนเปิดคนแรกเหรอครับหรือว่าไงครับ
แล้วผมเป็นคนคอยดู
ถ้าใครใครใครเป็นคนคนแรกคุณมิลเลอร์ใช่ไหมเดี๋ยวมิลเลอร์มิลเลอร์มิลเลอร์เล่นพยายามใจเย็นครับรอรอเพื่อนหน่อยแบบหาหาคนอีกคนนึงหรือใครสักสองคนอ่ะ
ไปยังไปยัง
ถ้าถ้ามิลเลอร์ถ้ามิลเลอร์จะเป็นคนเปิดอ่ะ
มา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 ละ
ไม่เมื่อกี้ผมเพื่อนมันมี
อยู่ไหนกันอ่ะ
สนามบินล่างพี่สนามบินล่าง
เริ่มมาแล้ว
เราเลือกไฟไหน
เขาบอกให้รอก่อน
สนาม
บินล่างพี่
สนามบินล่างพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มิลเลอร์เปิดแต่ว่าไม่ไม่เอามิลเลอร์เดินไปคนเดียวนะครับเอาเอาแบบว่าให้คนเดินตามมิลเลอร์ไปอ่ะแบบว่าถ้ามิลเลอร์เป็นคนเปิดแล้ว แล้วเรามีคนเปิดมิลเลอร์ต่อพยายามแทรกอ่ะเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนเมื่อวานทีพีเอ็นอ่ะเคยเห็นเห็นทีพีเอ็นไหมคือ
ไม่มาแทรกเลยอ่ะ
อารมณ์แบบว่าเหมือนมีคนมาเปิดสองสามคนอ่ะแล้วเขาจะมีแถวสองแถวสามอ่ะรอรอคนที่เปิดเขาอ่ะอารมณ์เหมือนผมตีมิลเลอร์อ่ะตีมิลเลอร์ปั๊บผมลงไม้ปั๊บจะมีคนแถวสองอ่ะรับรับรับหัวเปิดแหละเข้าใจไหม
ไฟแรกโดนเหรอ
โดนโดนไปแล้ว
โอ้โหมึงแพ้แก๊งอันเนี้ยนะ
แล้วก็
คนเราไม่พอครับพี่
มีดมีด
ไม่ไม่เกี่ยวดี
มีดพยายามแบบว่าไม่ไม่ไม่หม่งได้ไหมไม่หม่งได้ไหมพยายามแบบว่ามองมองมองกว้างๆครับมองกว้างๆแบบว่าเล่นกับเพื่อนอ่ะแทงแทงช่วยเพื่อนอ่ะไม่ไม่ไม่เอา skill play ละผมว่า skill play ผมผมเอาผมพูดตรงๆคือ skill play ตอนเนี้ยเรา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 ยังด้อยกว่าเขาอ่ะเอาตรงๆอ่ะคือหนึ่งหนึ่งมันไม่ไหวแล้วครับเอาเอาเป็นเอาเป็นลุมแทงดีกว่าลุมแทงแบบเอาชัวร์แทงชัวร์ หาหาหาเอาครับไม่ต้องไปหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งเราเราเราแย่เราแย่เราแย่กับหลายแก๊งละ ก็เน้นเน้นอุ้มเพื่อนแล้ว
ลืมดิเฮียเพิ่งตื่น
แล้วก็ฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังคอไฟจุ้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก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 แล้วก็เดี๋ยวฟังหลังบ้านหลังบ้านสกอตติชใช่ไหมหรือใครครับ
ใช่พี่ผมผม
สกอตติชถ้าไม่ไหวบอกเพื่อนบอกเพื่อนเลยครับเอาเอาแบบชัวร์แล้วบอกไม่ไหวไม่ไหวหนีแล้วไม่ต้องไปไล่ฆ่าไม่ต้องไปอะไรเลยผมเห็นสกอตติชชอบชอบไปไล่ฆ่าเขาแล้วก็โดนเขาลุมตายอ่ะเอาแบบว่าหลังบ้านไม่ไหวบอกเรียกเพื่อนถ้าเพื่อนไม่มาหนีเลย
โอเค
นี่ดีกว่าเอาเป็นทีมเอาเป็นทีมไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสั่งไม่เอาสั่งมั่วแล้วเอาฟังแค่จุ้ยกับสกอตติชหลังบ้านแค่นั้นพอเลยไม่เอาซ้ายขวาแล้วไม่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 แยกกันอ่ะ
เอาเป็นกลับเอาเอาศพมาส่งแล้วก็กลับไปเติมกลางไฟได้
อะไรนะ
ที่บอกเอาศพมาส่งพอแล้วก็กลับ
พี่คิมพี่คิม
เออมันรู้กันอยู่แล้ว
พี่คิมไม้สองต่อผมได้ปะ
มันต้องฟังกูกับจุ้ยไว้ถ้ามึงไปฟังเยอะ
เดี๋ยวใครไม่อุ้มศพบอกผมหน่อยนะครับ
อุ้มศพนะพยายามอุ้มศพหน่อยถ้าถ้าจะตีเอางี้ผมพูดง่ายๆถ้าจะตีถ้าจะตีผมแนะนำให้เป็นตีบูทเอาเพื่อนไม่เอาไม่ไม่ไม่บูทเอาไม่บูทเอาเพื่อนหรือเอาเอ่อตัวชุบดีกว่าไม่เอาไม่เอาแบบบูทไปไปเรื่อยอ่ะเข้าใจไหมบูทเอาเพื่อนถ้าถ้าจะบูทไปอ่ะเอาบูทที่มันมีประโยชน์ดีกว่าครับมันจะได้ไม่มั่วไงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ฟังใครอะไรเงี้ยมันมันมันจะแบบไปเรื่อยไปไปเมื่อเพราะว่าคนคนมันแบบว่าคนพูดในวอเยอะอะ
ทำ reset อารมณ์กัน
ไปเปลี่ยนใส่สูทแบบนะ
คุยคุยกันเลยแซ่ หมดอะไรอย่างงี้คุยกันเลยเอาแบบไม่ตีหลังเพื่อนนะเอาขอชัวร์ๆเลย
รอแป๊บนะผมไปเปลี่ยนใส่สูทแบบ
พี่จุกถ้าไม่ไหวผมไม่ยื้อเลยนะผมสั่งขึ้นทะลุไปเลยนะ
พูดเลยพูดเลยบอกว่าถ้าหลังบ้านมาเยอะก็เรียกเพื่อนถ้าเพื่อนบอกว่าไม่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 มาก็ก็ยกศพหนียกศพหนีไปที่อะไรอย่างงี้ไม่ต้องไปเล่นไม่ต้องไม่ต้องไปเออเขาเขามาเอาศพใช่ไหมก็ไม่ต้องไปแบบไปเล่นอยู่เขาตรงนั้นตรงนั้นอ่ะเพราะว่าเขารู้จุดแล้วเขาต้องวิ่งไปไหนอ่ะ
ไอ้ไอ้ขึ้นรถก่อนก็ได้นะพี่ต๊อดไปเปลี่ยนสูตรไปไปขึ้นรถก่อน
ขึ้นรถไว้ก่อน
เข้าหัวไม่ตายเลยไม่ไม่ล้มเลยสักคนหนึ่งสามหัวไม่ไม่ล้ม
ก็เดี๋ยวเราไปซื้อโปรโปรยกรถไหมถีบรถแล้วก็กระเด็น
เลย ยกคนหนีดีกว่า ยกคนหนีดีกว่ายกเพื่อนหนีกลับบ้านดีกว่า
เราไม่หวังเลย
ยกเพื่อนหนีกลับบ้านดีกว่า
เพื่อนหนีอ่ะเออซื้อโปรยกรถ
ยกแบบยกเพื่อนเป็นกลุ่มอ่ะ <laughs> แบบยกไปชุบ แล้วก็แล้วก็เอาขายันไว้ให้ตัวกระเด็นไปนู่นแหละใช่ปะ <laughs> เอาขายันไว้ เวลาชุบอะก็ถีบไปเดียวถีบไปนู่นเลยกระเด็นไปนู่น
เราเราไม่ต้องเราแบบว่าเราปิดโกใช่ไหมเราก็เอาโปรไว้ถีบรถอะให้เพื่อนแบบอยู่บนรถสักข้าวคนอะกำลังแล้วก็ถีบแม่งไว้นู่นอะไม่เกิดอะ
แต่ว่าไม้ไม้เดิมๆของ
ปั๊บจี้จัดเลยได้สัตว์เดี๋ยวเจอกู แต่คนเท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยสัตว์
ยกเพื่อนหนีได้ปะแบบมีมีไฟยกเพื่อนหนีได้ปะใครยกหนีได้มากสุดชนะ
ได้ กูอยากมี skill แบบดึงแบบหมอแล้วกูดึงไปยุบอยู่หลัง
เดี๋ยวพี่ต๊อดไม่ได้ยินว่ะพี่ต๊อดกดวอลแต่ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่กูบอกว่าคนมันต่างกันแค่สามคนเอง
ทีทีแรกมียี่สิบครับพี่
เอามา
น่ารักเกินไปหรือเปล่า น่ารักเกิน
พร้อมยังอ่ะมากันหมดยัง
ครบครบแล้วครับพี่เหลือเหลือพี่
น่าจะหมดแล้วพี่
แล้วเนี่ยรถกลมเนี่ย
มาครบ
บอกไปบอกเขาเลยก็ได้นะ บอก
ลงลงรถรอก็ได้พี่เขาน่าจะรู้
เล่นเป็นแผงนะเป็นแผงแบบพร้อมเพื่อนนะ
ฮะ
สักห้าคนไหม แต่ไปแบบแผงยังไงก็ได้
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ต้องไม่ตีตัวเดียวกันดิพี่ใช่ไหม
ใจไม่ต้องตีเดียวกันก็ก็บอกแล้วว่าให้ให้ให้แบ่งกันเลยว่าใครจะเล่นแถวสองใครเล่นแถวแรก
มาแล้วมาแล้ว
เขาจอดรถใกล้นะพี่
พี่จะเอาแบบซ้ายตรงๆไปเลยหรือจะอ้อมขวาเหมือนเดิมพี่
เขาสับไปเขากักศพไม่ไกลนะ
ใช่
สับศพไกลนะ
reset อารมณ์นะไม่ไกลนะพี่
ไอ้บางคนไกลแค่ไม่กี่คน
โฟกัสดีๆกลัวดีๆอย่าไปกลัวเว้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันนะ
หมดเลยเก่งไอ้เหี้ยเนี่ยมามันกากมาดิ
เออมามา
มามามา
มามาให้ทันเพื่อนดิ
ชนเลยชนเลย
มามึงตามไปเลย
มามามาเอาหน่อยเว้ยมึงเอาหน่อยกันเว้ย
ตามหน่อยตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อยตามเพื่อนหน่อย
พี่หวัง
ชนเลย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 เพื่อนออกมา
เลยคือแล้ว
ที่เดิมนะดินดินฝั่งเดิมดินฝั่งเดิม
เอาศพเพื่อนด้วยเอาศพเพื่อน
มาเอาศพมาเอาศพมา
เพื่อนออกมาเพื่อนออกมา
เอามาเอามาทิ้งทิ้งทิ้งแพทอุ้มไปแพทอุ้มไป
ไปเลยแกดอก
มาเอาศพมา ไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเลย
มาดึงศพมาดึงศพมามึงดึงศพแล้วออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ไปได้เลย
ออกมาเลย
สวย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 เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาไปเอาเพื่อน
โฟกัสเพื่อนกลางไฟด้วยโฟกัสเพื่อนกลางไฟด้วยไม่อยากโดนเพื่อนไม่อยาก
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
กลับเล่นไฟกลาง
ไปกลางไฟกลางไฟกลางไฟเขาจะลุกหลังบ้านนะ
แก้ไปแล้วนะ
มันรั่วนะยาโทมมากลางหลังบ้าน
กันหน่อย
มาเล่นตรงกลางหน่อยมาเล่นตรงกลางหน่อยใจเย็นๆหิ้วศพเพื่อนหิ้วศพเพื่อนหน่อยครับ เอาศพไปกลางเอาศพไปกลางดูบ้านหน่อยดูบ้านตัวเองหน่อย
เป็นมีดเป็นมีด
รู้มาศพเยอะนะ
เอา
ศพมาศพมาศพมา
ตัวนี้เกิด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 
ถอยถอยถอยย้ายศพถอยอย่าเล่น
ของเพื่อนได้นะ
กันกูหน่อยกันกูหน่อย
อีกตรงกลางนะ
ไปเล่นกันได้นะใครมือว่างใครมือว่างถือศพถือศพมามาไว้
ตรงนั้นนะใครอ่ะ
เติมกลางเลย
เห็นปะกักศพตรงที่โล่งๆซ้ายมือเนี่ยมามา
ไอ้หลังบ้านหลังบ้านมาช่วยหน่อยทำไมกิจไม่ไหวพี่กิจไม่ไหวทิ้งนะ
ทิ้งตรงนี้เลยทิ้งตรงนี้เลยก็ได้ ทิ้งตรงนี้เลย
เดี๋ยวพ่อพ่อพ่อหลังบ้านนะทิ้งตรงนี้เลยเดี๋ยวผมเอาไปต่อเอง
ต่อศพหน่อยต่อศพหน่อยต่อศพหน่อย
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อยเขาชุบเยอะเขาชุบเยอะ
ตั้งไว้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 พี่กลับไปไปเล่นกลางไฟเลย ตั้งไว้ลุง
อืม
ให้เพื่อนหน่อย
อืม อืม อืม
เอาศพออกหน่อยน้องเอาศพออกหน่อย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 กูตายกูตายกูตาย
เอาศพออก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 
เอาเสร็จดิเอาเสร็จเอา
เยอะครับชนะแล้วคิดว่าชนะแล้วครับคิดว่าชนะแล้วไฟนี้
เอาไปกลางไฟเลยนะ
ชนะแล้ว
เปล่า
พาใส่แล้วจัดศพหน่อย เอ้ยถือศพด้วยดิอย่าให้ศพนอนกว้างดินอนว่างดิฮัลโหลได้ยินเปล่า
กลางกลางไฟกลางสนามบิน
แอบถือหน่อยเห็นเขาเขานอน
เป็นมีได้สวย
ถือถือไว้ถือไว้
เกียร์ไปห้า
สวยครับเฮีย
สวย
กูนะไอ้สัตว์คนเท่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังไอ้เหี้ยนี่ไง
เอาพี่แพทไม่บัฟมันคืนหน่อยเหรอมันบัฟพี่อ่ะ
มันจะแค่ตัวหนึ่งอะเนี่ย
ยืนดูพระจันทร์อยู่ไงฮะไอ้สัตว์ เหี้ยคนเท่าเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง พวกมึงไอ้เหี้ย พี่กูหรอไอ้สัตว์มึงลงมาดิ
สวยพี่ล่ำไป
นี่ ไหนวะ
แคสแคสเข้ามา กลับมากลับมาปล่อย
ต้องไปไล่แล้ว
เขาลีได้เขาลีได้
ก่อนไม่ต้องไล่
เซ็ตของไหมบอหรือว่าเราเล่นไป
เล่นเลย
พอพอพอนะ
มันเหลืออยู่แล้วนี่ เหลือตั้งมาสิบไปละ